ในที่สุดเก่งจังเลย ในที่สุดก็กล้าเล่นเอง ไม่งั้นก็ให้ช่วยตลอด วันนี้ภาวินตื่น 9:30 โรงเรียนไม่ได้ไป ยังมีขี้มูกอยู่ วันนี้อากาศดีให้เล่นอยู่บ้าน พามาเดินเล่นกัน เก่งจังเลย โอ้โห พามาปลดปล่อยพลัง ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ขึ้นดีๆ ช้าๆ ช้าๆ ใจเย็นๆนะ ส่วนไอ้ตัวเล็กนู่น ไอ้ตัวเล็กอยู่นั้น ไอ้ตัวใหญ่อยู่นี้ ปลดปล่อยพลัง กลับบ้านไปจะได้หิวหิว เมื่อเช้ากินไข่มาแค่ครึ่งชามเองไข่ตุ๋น วิธีการทำไข่ตุ๋นแบบทุกวัน ภาวินกินอย่างเงี้ยทุกวันอะ อะไรก็ไม่ค่อยอยากจะกิน เก่งจังเลย ไข่ 1 ฟอง ผสมนม ครึ่งถ้วย ใส่เนยลงไปหน่อย แล้วตีให้เข้ากัน แล้วเข้าไมโครเวฟ2 นาทีจบ กินอย่างเงี้ยทุกวันตอนเช้า คืออย่างอื่นไม่ค่อยอยากจะกิน กินอะไรไม่ค่อยจะลง ให้กินอะไรก็ไม่ค่อยจะกิน แต่ไปกินข้าว ส่วนตอนกลางวันก็อะไรก็ไม่รู้นมมั่ง ขนมปังบ้าง ตอนเย็นกินข้าวบ้าง ไม่ค่อยกินอะไร ชอบกินน้ำซุป กินก็กินแป๊บๆ อ่ะลงมาแล้วลงมา ลงมาแล้วลูก ว้าวเก่ง วันนี้อากาศดีอยู่ตรงนี้เลยไม่ค่อยหนาว ภาวินก็ชอบมองรถมีรถอะไรผ่านมาแปลกๆใหม่ๆก็ชอบมอง รถมอเตอร์ไซค์รถแทรกเตอร์เห็นนะคะก็จะพูดชื่อว่ารถอะไรผ่านมา นี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะเนี่ย คุณแม่เนี่ยค่ะ จะเที่ยงแล้ว เอด้าก็ ชูคอขึ้นมาเป็นพักๆ โอ้โห เล่นหลายรอบเลยเก่งจังเลยวันเนี้ย ทุกทีต้องให้ช่วยให้จับมือตลอด เล่นได้แต่ไม่ค่อยกล้า แล้วพอมานั่งอยู่ไกลๆก็เลยเล่นเองสงสัยมีความมั่นใจ ก็เลยลงเอง จริงเล่นได้ตั้งนานแล้วแหละ แต่แบบว่า ตุ้มๆต่อมๆ เสียวๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะหยุดหน้าร้อนกันแล้ว ภาวินลงอย่างนั้นไม่ได้ลูก ทุกคนหยุดอยู่บ้าน หยุดพักร้อน แม่นั้นหยุดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าดูลูก ส่วนคุณพ่อก็ หยุดดูลูกอีกคน ใช้สิทธิ์ลา เลี้ยงลูก รายได้ก็จะหดลงไปหน่อย แต่ก็อยู่ได้ ถ้าไปทำงานมันก็จะได้เยอะกว่าแหละ แต่อยู่บ้านก็ได้เงินเหมือนกัน แต่ว่าได้ไม่เต็มเหมือนทำงาน แต่ก็คืออยู่ได้ ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย ปีนี้ยิ่งไม่ได้ใช้เงินอะไรเท่าไหร่เลย ปีนี้หรือปีที่แล้ว เพราะว่าไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ไปต่างประเทศ ไม่ได้ไปประเทศไทย ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเลย เนื่องจากโคโรนา แล้วเดี๋ยวหน้าร้อนนี้ไปเที่ยวไหนจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ พี่ภาวินหม่าม้าปิดวิดีโอแล้วนะคะหวัดดีครับก่อนหวัดดีครับยังไงหวัดดีไกลๆหวัดดีครับยังไง ได้ยินไหมโอ้หวัดดีครับตรงนั้นเลยเหรอลูกโอ้โห โอเคเดี๋ยวไปดูส่องเอด้าหน่อย เอด้าตื่นยังดูสิ น้องเอด้าตื่นยัง เออหวัดดีครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหกำเสียกำเสียกำเสีย หวัดดีครับกำเสียกำเสียกำเสีย น้องเอด้าก็ยังคงหลับเหมือนเดิม น้องเอด้าก็ยังหลับ มันก็เย็นเย็นลมเย็นเย็นก็น่าจะนอนสบาย น่าจะนอนสบายอยู่ตรงนี้ โอเค พี่ภาวินกลับบ้านยัง กลับบ้านยังลูก เป็นไรอ่ะ มูกไหลอีกอะ เราอ่ะบางทีให้ไหลแล้วก็ไม่ยอมบอกแล้วก็ เลียขี้มูกตัวเองกิน Akta huvudet akta huvudet อ้ายเช็ดมูกหน่อยเช็ดมูกหน่อยเช็ดมูกหน่อย เดี๋ยวฟันเฉาะอ่ะเดี๋ยวฟันเฉาะอ่ะ เช็ดมูกหน่อยสิ เดี๋ยวก็ติดเชื้อโรคอะเรา เอาเชื้อโรคไปแพร่คนอื่นเขา โอเคอ่ะเดี๋ยวดูพี่ภาวินใกล้ๆดูพี่ภาวิน เดี๋ยวมาดูพี่ภาวินลงซิอ่ะพี่ภาวินลงเองลงเอง ลงเองไงดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยลงเองไงลงเองไง ว้าวแค่นี้เองเห็นไหมง่ายจะตายเก่งจังเลย เก่งจังเลย เดี๋ยวพี่ภาวินลงเองนะ เออเดี๋ยวพี่ภาวินลงเองอ่ะพี่ภาวินขึ้นมา อักตาช้าๆลงช้าๆไม่ต้องรีบ กี่รอบแล้วเนี่ย เร็วๆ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  เร็วๆเร็ว Kom hit kom hit เร็วๆ
ก็ไปเอได้
โอเครุชคอนน่ะเร็ว
มาลากิน
อ่ะเร็ว เก่งมากมีรถอะไรมาอีก
มาลากิน
โอ้โหตาดีเห็นมอเตอร์ไซค์
มาลากิน
มันไปอ่ะมันกลับรถเฉยๆลูก มอเตอร์ไซค์มันกลับรถแหมเขาเห็นอยู่ข้างบนก็รีบลงมาแต่มันกลับรถไปแล้วไปแล้วค่ะ อากาศดีๆวิดีโอเยอะหน่อยช่วงนี้ ได้ออกนอกบ้าน วิวก็วิวเดิมๆมันไม่ได้ไปไหน มีแต่ลูกนี่แหละ กับท้องฟ้าอันสดใสไหนดูซิท้องฟ้าดูท้องฟ้า อะไรลูก ก็ได้ทำไมอ่ะ ดูท้องฟ้าดูท้องฟ้า วันพรุ่งนี้จะร้อนกว่าวันนี้อีก ก็ดี ถ้าร้อนๆนะอยู่ในร่มดี อยู่กลางแดดไม่ดี อยู่ในร่มมันจะเย็นสบาย
Oh, dead. Dead.
Träd เหรอ Träd โอ้ stor träd โอเค bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ อ้าว ดูพี่ภวินลงอีกรอบ พี่ภวินลงมาเร็ว พี่ภวิน พี่ภวินลงมาอีกรอบเร็ว เห็นรถอะไรไม่ได้จะไปบ้าน bye bye เขาหมด ลงมาอีกรอบเร็ว พี่ภวินลงมา
จนจน
เดี๋ยวระวังชนนะเร็ว ลงมาเร็ว ภวิน ว้าว เก่งจังเลย โอเค bye bye แล้วนะสวัสดีครับ <laughs> Bye bye.